สวัสดีครับช่างตี๋นะครับ วันนี้มารีวิวการใช้งานรุ่นมินิ หาหนูหาปลารุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ไปกับชุดปีกโรลเลอร์นะครับ ปีกตัวนี้ถ้าเราเข้าหมายหนูถอดออกได้นะครับ ตัวท้ายไม้สักตัวรางประดู่นะครับ ช่วงชัก 50 เซนนะครับ ตัวรางฝังทองเหลืองครับ รุ่นนี้มาในราคา 1,699 บาทนะครับ พร้อมใช้งานเลยครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ลองแบบหาปลาก่อนนะครับ เป้าจะเป็นกระป๋องกาแฟนะครับ แม่นๆเลยครับ ส่วนหาหนู เดี๋ยวเราจะมาถอดปีกนะครับ ยางตัวนี้ใช้ด้วยกันเลยนะครับ ถอดโรลเลอร์ออกก่อนนะครับ ข้างหนึ่ง ส่วนตัวนี้ถอดออกก็ได้นะครับ ไม่ถอดก็ได้นะครับน็อต2ตัวนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะถนัดนะครับ เดี๋ยวผูกยาง ผูกตามที่ถนัดเลยนะครับ อยู่แล้วครับ เท่านี้ก็อยู่ละ ใช้ได้แล้วครับ เข้าหมายหนู เป้าจะเป็นกระป๋องโค้กด้านล่างนะครับ สีแดง น้ำหนักเบานะครับ ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ ทั้งสองแบบ 1,699 บาทนะครับ พร้อมใช้งานเลยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ